สวัสดีค่ะครัวลูกแม่ฉวนค่ะ วันนี้จะมาทำข้าวผัดปู มีข้าวค่ะ แล้วก็มีไข่2ใบ มีปู แล้วก็ วันนี้เราจะใส่วุ้นเส้นด้วย มีวุ้นเส้น มีมะเขือเทศ มี ต้นหอม เราเอา ตรงโคนไปไว้กินกับข้าวผัด แล้วก็มีกระเทียม แล้วก็มีแครอท หอมใหญ่ เครื่องปรุงก็มี น้ำปลา น้ำตาลช้อนโต๊ะ แล้วก็มีซอสมะเขือเทศนิดหน่อยช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันนะคะ เดี๋ยวจะมาทอดไข่ก่อนนะคะ พอแล้ว แค่นี้ ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ แล้วเราเจียวกระเทียมนะคะ กระเทียมเยอะๆเลยหอมดี แล้วเราใส่แครอทนะคะ พอแครอทเริ่มจะสุกเราใส่ หอมใหญ่เลยค่ะ หอมใหญ่ก็แล้วแต่เราจะหั่นแบบไหนนะคะลูกเต๋าก็ได้ยาว ความยาวก็ได้ หอมใหญ่เราหอมแล้วนะคะ ใส่วุ้นเส้นเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ เสร็จแล้วเราใส่ปูลงไปผัดให้หอมเลยค่ะ ถ้าเอาโรยหน้าแล้วมันจะไม่ค่อย กลมกลืนไปกับ ตามด้วยข้าวเลยค่ะ ใส่เยอะเลยกินกันหลายคน นี่มีข้าวกล้องอยู่หน่อยก็ใส่ไปด้วย ใส่ไข่เลยค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ ซอสมะเขือเทศนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลา เดี๋ยวเราชิมดูนะคะ พอแล้วเราโรยหอมที่เราหั่นเอาไว้เลยค่ะ ใส่ ตามเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวผัดปูของเราวันนี้ อร่อยมากเลยค่ะ เมนูง่ายๆ ไม่ยาก แล้วก็มีเครื่องเคียงของเรากินกับข้าวผัดก็มีมะเขือเทศ แตงกวาต้นหอมน้ำพริกหั่น ใส่มะนาว ใส่น้ำปลาค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามครัวลูกแม่ฉวนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ